สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ 168 Channel นะครับ อันนี้ผมพากย์สดนะครับ พอดีตอนผมอัดผมไมค์น่าจะไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นเลสรวยพันล้านสองเอ้ยไม่ใช่ เลสพันล้านสองนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ เจนแรกมีในคลิปนะครับ ผมได้อัดไว้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คเข้าสตูดิโอสักครู่นะครับ อันนี้พระปลูกเสกวันที่ 22 กันยา 64 นะครับ ผมได้รับพระวันที่ 23 นะครับ ผมอัดวันที่ 23 นะครับ หนึ่งลังนะครับ การันตีเนื้อเงิน 1 เส้นนะครับ เนื้ออัลปาก้า 7 เส้น แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเนื้อล่างนะครับ เนื้อที่แรที่สุดของลังนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ แล้วก็เป็นอัลปาก้านะครับ ซึ่งราคาจะค่อนข้างแพงนะฮะ ผมจองไว้ทั้งหมด 10 กล่องนะครับ จองตั้งแต่ประมาณ 7 เดือนที่แล้วนะครับ พระเพิ่งออกนะ ก็ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ทุกท่านดูพร้อมกันนะครับ 10 ลุ้นนะครับ สดๆร้อนๆจากไปรษณีย์นะฮะลักษณะกล่องนะครับ จะเป็นกล่องสีขาว แล้วก็ซีลนะครับ ทีมงาน ลักษณะกล่องจะเหมือนรุ่นแรกนะครับ แค่เปลี่ยนหน้ากล่องเป็นเลสพันล้านสองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะ 100 ปีนะครับ มาดูกันที่ลุ้นแรกนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นรายการที่ 12 นะครับ เป็นเนื้อใช่ไหมขออนุญาตไม่พูดรายการแล้วกันนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อชุบทองจิวเวลรี่นะครับ ในใบรายการจะมีบอกอยู่นะครับทุกคน ลักษณะเลสค่อนข้างเบานะครับ เป็นเลสขนาด 4 บาทนะครับ <coughs> ตัวเรือนคล้ายๆชุบน้ำทองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆดอกไม้อย่างนี้นะครับ ตรงหน้าหลวงพ่อนะ ผมไม่ทราบว่าเรียกอะไรนะครับ ด้านข้างจะเป็นไก่2ตัวนะ แล้วก็แต่ละเนื้อนะครับ จะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เลขโค้ด11309นะครับ จะต่อโค้ดต่างกันนะครับ แต่ละเนื้อนะ อันนี้จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะคล้ายๆลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ดูง่ายๆนะครับ พระเพิ่งออกยังไม่มีของเก๊นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ รุ่นนี้สำหรับเนื้อนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองชุบทองแท้นะครับ งานจิวเวลรี่นะครับ ขัดด้านนะต่อไปรุ่นที่2นะครับ คลิปนี้ผมเปิดทั้งหมด10รุ่นนะครับ ทุกท่านรุ่นที่2นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการที่2นะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงล้วนนะครับ1ลังมี1เส้นนะครับ ยาแดงล้วนนะ เนื้ออัปปาก้าราคาค่อนข้างแพงนะครับ รุ่นหนึ่งก็ประมาณ 2,000 นะครับ รุ่นนี้ก็หลักพันต้นๆนะ ไม่แพงเท่าไหร่สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถทัก ID Line ผมได้นะครับ janeji23 นะครับ Line จะเป็นรูปโปรไฟล์สีดำนะ ลักษณะก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกันนะครับ ลงยาแดงทั้งในทั้งนอกลงยาจีวรนะลักษณะสายเป็นอัปปาก้าเพียวๆนะครับ เนื้ออัปปาก้าเลยสำหรับท่านใดที่สนใจสายนะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับ ถ้ามันยาวไม่พอนะ จำหน่ายเส้นละ200 บาทนะครับ ยาว5เซนนะครับ สามารถนำไปต่อได้นะ เลขโค้ด1255นะครับ ตอกไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ตอกโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรายการรุ่นเนื้อนะต่อไปรุ่นที่3ครับ คลิปนี้นานหน่อยครับ 21 นาทีนะครับทุกคน รุ่นที่3นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเนื้อกระไหล่ทอง อ๋อไม่ใช่ครับ ขออภัยด้วยครับ รายการนี้เป็นเนื้อ ชุบทองจิวเวลรี่นะครับ เป็นรายการ ชุบทองนะครับ ชุบน้ำทองปกตินะครับ ถ้าท่านใดที่งงนะ ผมจะพยายามอธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับ ผมก็เคยส่งชุบมาเหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ด้านหลังสวยๆ คมๆ เนียนๆ แบบนี้นะฮะ เลขโค้ด 9793 นะครับ นี่ลักษณะสวยๆ แบบนี้นะ ขออภัยในความเงียบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงนะครับ พอดีผมตอนอัดผม ไม่ได้กดเรคคอร์ดเสียงไว้นะครับ มีแต่วิดีโอนะครับ เหมือนโทรศัพท์จะมีปัญหา ต่อไปครับรุ่นที่4นะ รุ่นที่4เป็นเนื้อชุบทองจิวเวลรี่เหมือนกันนะครับ เหมือนผมจะเกลือนะรอบนี้ รอบที่แล้วนะครับ ตอนรุ่นแรกนะ ผมได้ เนื้อกระไหล่นาค10เส้นลวดนะครับ 1ลังมี10เส้น ผมได้10เส้นเลยครับ แสดงรอบที่แล้วผมไม่มีดวงนะครับ เลขโค้ด10362นะครับเนี่ย ทุกเส้นผมขออนุญาตแกะซีลนะครับ ให้ทุกท่านชมได้เต็มตานะ ต่อไปเป็นรุ่นที่5นะครับ รุ่นที่5เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเนื้อชุบทองนะ อันนี้จะแลขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองรายการที่9นะครับ ลงยาสามสีนะ ลงยาลาวดีนะครับ ราชวดีนะครับ แบบนี้สวยนะครับ ใส่สวยๆได้นะฮะทุกคน งานลงยาเนียนนะครับ ผิวสวยนะ เนื้อกระไหลทองนะครับ รายการที่9นะ ลงยาสามสีนะครับ ต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ทุกท่าน ชมก่อนนะครับ ถ้าจากวัดต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรายการนะ เลขโค้ด5786นะครับ เลขโค้ดเรียงสลับนะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่6รายการนี้นะครับ รายการที่16นะ เป็นเนื้อชุบเงิน หน้ากากชุบทองคำแท้นะครับ รายการที่16นะครับ แบบนี้คนขาวๆใส่ขึ้นนะ สวยมากนะครับ หน้ากากชุบทองคำนะครับ ไม่ใช่หน้ากากทองคำแท้นะครับ งานหน้ากากเขาจะแบ่งชัดเจนนะครับ หน้ากากนี้มันสามารถหลุดได้นะครับ ถ้าของใครเนี่ยเคยหลุดอ่ะ เอาไปซ่อมที่ร้านได้นะครับ เขาจะมีน้ำยาคล้ายๆกาวนะครับ เป็นน้ำยาร้อนนะ ต่อไปรุ่นที่7ครับ รุ่นที่7นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองเช่นเคยนะ ลงยาสามสีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นลงยาน้ำเงินหน้าแดงนะครับ จุดเขียวลงยาจีวรนะครับเนี่ย ลักษณะเด่นของเลสพันล้านสองก็คือ ตรงขอบหลวงพ่อนะครับ ที่จะคล้ายๆดอกไม้นะ ที่เป็นซุ้มๆนะครับ ขออภัยนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ ผมถ่ายในโทรศัพท์นะครับ ถ้าท่านใดที่ดูนะครับ กดด้านล่างขวามือนะครับ มันจะทำให้เราเห็นเต็มจอนะ ลักษณะโค้ดเนื้อกระไหล่จะเหมือนกันนะครับ ต่อไปรุ่นที่8นะ 2รุ่นสุดท้ายครับ 3รุ่นสุดท้ายครับ ขออภัย รุ่นนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้าขอบเขียวนะครับ ซุ้มเขียวนะ ลงยาจีวรครับ เนื้ออัปปาก้ามีทั้งหมด7เส้นในรังนะครับ ผมได้มา2นะเลขโค้ด3727นะครับ ต่อไปรุ่นที่9ครับ รุ่นที่9เป็นเนื้อกระไหลนะครับ รายการที่10นะครับ เป็นเนื้อกระไหลลงยาราชวดี3สีนะครับ น้ำเงินแดงเขียวนะครับ
TTB Smart Port ใครๆก็ลงทุนกับเรา เพราะนี่คือกองทุนแห่งปีที่สร้างปรากฏการณ์ IPO ด้วยยอดลงทุนรวม
อันนี้เลข3693นะครับ ต่อไปลุ้นสุดท้ายนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะครับ ผมมาเปิดลุ้นให้ดูนะครับ อย่าลืมนะ ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้ยอดผู้ติดตามผมถึง700คนสักทีนะครับ นานละ1เดือนยังอยู่600อยู่เลยครับ <laughs> ช่วงนี้คลิปไม่ได้อัพด้วยเพราะว่าพระออกช้านะครับ วัดปิดอยู่นะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อกระไหลลงยาฟ้าขอบเขียวนะครับ หน้าแดงลงยาจีวรนะ รายการนี้เลขโค้ด2หลักนะครับ เป็นเลขโค้ด2หลักนะ ตาไม่เหมือน กระไหลตัวอื่นนะครับกระไหลสีฟ้าเนี่ย ขออนุญาตโฟกัสสักครู่นะครับ กล้องโฟกัสไม่ติด รายการนี้เลขโค้ด81นะครับ เป็นเลขโค้ด2หลักนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เราก็เปิดลุ้นให้ทุกท่านดูทั้งหมด10ลุ้นนะครับ ขออนุญาตแจ้งราคานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เนื้อชุบทองนะครับ500 บาทนะครับ ทุกท่านนะ มีทั้งหมด3เส้นนะครับ ค่าส่ง50 บาทนะครับ สนใจแอดไลน์ผมได้นะ ส่วนเนื้อกระไหล่นะครับ ยาแดงยาน้ำเงินนะครับ800นะครับ เลข81ยาเขียวฟ้าด้านบนนะครับ900นะ ส่วนเนื้อชุบเงินหน้ากากชุบทองคำแท้นะครับ จำหน่ายที่900 บาทนะครับ มีเส้นเดียวนะครับ ราคาตามที่ผมพูดนะ เนื้ออัปปาก้ายาแดงครับ1เส้นในลังนะครับ 1,200 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใส่ยังไงก็ขึ้นนะครับ ยาแดงๆนะ เนื้ออัปปาก้า ยาเขียวลงยาฟ้านะครับ จำหน่าย 1,200 บาทนะครับ ปล่อยเช่าบูชานะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็แอด ID Line หรือ Facebook ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น Line และก็ Facebook